ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร chanal นะครับผมวันนี้นะครับผมเดินทางนะครับมารับสินค้านะครับอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศนะครับผมจังหวัดสระแก้วนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับผมสินค้าได้ตัวไหนมานะครับเดี๋ยวจะ มานำเสนอพี่น้องกันนะครับผมให้ได้ทราบนะครับพอเป็นสังเขปนะครับส่วนคลิปนี้นะครับไม่ได้มาขายสินค้าเด้อพี่น้องนะครับไม่ได้มาขายสินค้านะครับผมมานำเสนอให้พี่น้องได้ รู้ได้ชมกันนะครับว่าวันนี้นะครับ ผมได้สินค้าตัวไหนมาบ้างนะครับบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศนะครับตัวนี้เป็น สวนกาญจนาภิเษกนะครับเป็นสวนสุขภาพนะครับ นี่ครับผม นี่ครับเป็นของอำเภออรัญญประเทศนะครับผมจังหวัดสระแก้วนะครับผมนี่ครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศภายนอกนะครับผมถนนใหญ่นะครับจะเป็นฝั่งนู้นนะครับผม วันนี้เข้ามาจอด กินลมชมวิวนะครับผมพักผ่อน นะครับ ก่อนจะเดินทางต่อนะครับผมเดี๋ยววันนี้สินค้ามีตัวไหนบ้างผมจะมานำเสนอเด้อครับผมท่านไหนเข้ามารับชมแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเวลาลงคลิปใหม่ จะได้เห็นก่อนใครเพื่อนนะครับและก็ที่สำคัญนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามนะครับและกดถูกใจนะครับ ครับผมท่านไหนอยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับหรือว่าพื้นที่อรัญญประเทศสระแก้วก็ทักทายกันหน่อยเด้อพี่น้องนะครับหรือว่า ไม่จำเป็นต้องสระแก้วก็ได้ครับเราเป็นพื้นที่ใกล้เคียงนะครับหรือว่าจะที่ไหนก็ตามนะครับผมก็ทักทายกันได้นะครับทักทายกันได้นะครับผมเจอก็ บีบแตรใส่กัน ทักทายได้นะครับผมนี่ครับผมสินค้ามีตัวไหนบ้างเดี๋ยวผมจะมานำเสนอเด้อพี่น้องครับผมร้านอยู่ที่โรงเรียนมัธยมนะครับผมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับผมอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับ Power Amp กันนะครับผม Power Amp นะครับวันนี้นะครับได้ Power Amp นะครับเป็นยี่ห้อ Modify นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะครับเป็นรุ่นเก่านี่ครับ นี่ครับสวยๆนะครับผมเป็นรุ่น เอ็ม อี สามร้อยนะครับ เอ็ม อี สามร้อยส่วนสภาพภายในนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับถึงบ้านก่อนเด้อครับพี่น้องครับผมให้ขอได้เช็ค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับว่าสินค้าใช้ได้ปกติไหมข้างในเดิมๆไหมนะครับหรือว่าผ่านมือหมอหรือยังไงนะครับก็เดี๋ยวจะค่อยมาแจ้งราคาให้พี่น้องได้รับทราบนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ ใจเย็นๆเด้อพี่น้องครับผมขออภัยครับถ้า ท่านไหนเข้ามาถามราคาแล้วผมตอบไม่ได้นะครับขออภัยเด้อพี่น้องครับ ครับผมไม่สะดวกจริงๆเพราะว่าสินค้าที่ผ่านจากมือผมไปนะครับอยากให้ ลูกค้าได้เอาไปใช้นะครับเอาไปใช้ ครับผมโดยที่ไม่มีปัญหานะครับผมอยากให้ได้สินค้าดีๆนะครับไปหรือว่าถ้าเป็นสินค้ามีตำหนิก็ให้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับที่พี่น้องได้จ่ายเงินนะครับซื้อเราไป นะครับผมอ่ะนะครับส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับผมตัว ก็จะมีไฟพานะครับเด้ออ่ะ power amp ตัวล่างนะครับผมเป็น Pro Eurotech นะครับ Pro Eurotech เป็นรุ่นนะครับ เอ็ม บี แปดพันแปดนะครับตัวนี้สิบแปดนิ้วข้างละสี่ สบายสบายนะครับผมอ่ะผมทดสอบแล้วเรียบร้อยใช้งานได้ปกตินะครับแต่ไส้ข้างในนะครับยังไม่ได้รื้อยังไม่ได้แกะดูนะครับว่าสภาพภายในเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยวก็จะมาทำการชำแหละนะครับให้พี่น้อง ได้รับชมกันเต็มๆนะครับผมร้านเราไม่มีจกตาอย่างแน่นอนนะครับผมสินค้าไหนดีบอกดีครับสินค้าไหนมีปัญหาเราก็ขายในราคาที่ ต่ำลงไปนะครับผมนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับอันนี้คือไฟพานะครับผมนี่ครับไฟพาตัวนี้เป็นรุ่นไหนเนาะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดอ่าตัวนี้เป็นไฟพาสิบแปดดวงนะครับไฟพาสิบแปดดวงนะครับมีทั้งหมด มีทั้งหมดหกตัวนะครับผมมีทั้งหมดหกตัว ขออนุญาตไปเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะ มาแจ้งราคากันนะครับว่า ราคาเท่าไหร่นะครับขออนุญาตไปเช็คให้ชัวร์ๆนะครับขออนุญาตไปเช็คให้ชัวร์ๆนะครับ ครับผมจะได้ อ่า ได้สินค้าไปใช้งานที่ที่ครบสมบูรณ์แบบนะครับผมอ่ะไม่ต้อง กลับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมอ่ะต่อไปมาดูตู้ลำโพงกันบ้างนะครับผมตู้ลำโพงนะครับผมเป็นตู้ อันนี้นะครับอันนี้ที่คว่ำหน้าอยู่อย่างนี้นะครับผมตัวนี้เป็นตู้ของ ช่างพลนะครับเป็นตู้ของช่างพลเด้อ นะครับผมเป็นตู้ เป็นตู้ช่างพลนะครับเป็นตู้ พี เอ็น นะครับ พี เอ็น ตัวนี้ไม่แน่ใจว่า พี เอ็น แปดสิบ หรือ เจ็ดสิบ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวถึงบ้านเนี่ยผมจะ ทำการตรวจสอบและวัดให้ดูนะครับผมครับผม อันนี้เจ้าของเดิมบอกว่าเป็นดอกนะครับหกห้าศูนย์นะครับดอกหกห้าศูนย์ สิบแปดนิ้วนะครับผมนี่ครับเป็นหูตับเหล็กนะครับขอบเหล็ก นี่ครับผมแล้วก็ อ่าอีกตัวด้านล่างนะครับตัวด้านล่างเป็นตู้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอ่าอีกสี่ใบด้านล่างนะครับผมจะเป็นตู้ แผ่นดินไหวนะครับตู้แผ่นดินไหว อ่านี่ครับ นี่ครับตู้แผ่นดินไหวนะครับ นี่ครับเป็นตู้แผ่นดินไหว นะครับผมสภาพที่สวยนะครับขอบเหล็กนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมมีเข้ามาทั้งหมดนะครับสี่ใบนะครับ ดอกนะครับดอกเจ้าของเดิมบอกว่าเป็นดอกสิบแปดนิ้ว อ่า เอ็น พี อี นะครับผม เอ็น พี อี หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ เอ็น พี อี หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เด้อตัวนี้ นะครับผมเป็นขอบเหล็กนะครับ เอ็น พี อี หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับเป็นขอบเหล็กนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ เอ็น พี อี หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับผมเป็นขอบเหล็กเด้อพี่น้องนี่ครับ อ่ะมีเข้ามาทั้งหมด สี่ใบนะครับมีเข้ามาทั้งหมดสี่ใบนะครับสภาพนี่ครับสภาพสวยๆเลยนะครับสภาพสวยๆเลยสำหรับตู้นี้นะครับส่วนตู้นี้ เป็นตู้สิบห้านิ้วนะครับตู้สิบห้านิ้วธรรมดานะครับตู้สิบห้านิ้วธรรมดาเลย นะครับแล้วก็มีนะครับขาตั้งตู้นะครับขาตั้งตู้มีเข้ามา สองอันนะครับสองอันเด้อนะครับ อันนี้ยี่ห้ออะไรเนาะนี่ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ผมท่านไหนสนใจเดี๋ยว อ่ะผมจัดราคาให้พิเศษนะครับสำหรับขาตั้งตู้นะครับ ผม อ่ะท่านไหนรับกลางอากาศนะครับ ผม อ่ะทักแชทมาเลยครับตัวนี้ อ่ะคู่นี้หกร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับหกร้อยบาทพร้อมจะส่งเลยพี่น้องขาตั้งตู้นะครับ ผมสภาพใหม่เอี่ยมนะครับหกร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ ผมตัวนี้ มีมาแค่คู่เดียวนะครับ ผมอ่ะ อันนี้ท่านไหนชมคลิปก่อนเพื่อนนะครับ ผมอ่าสนใจขานะครับอ่ะผมขอขายชิ้นเดียวนะครับเพราะว่าชิ้นอื่นอ่ะยังขายไม่ได้จริงๆครับพี่น้องเดี๋ยวขอขออนุญาตเอากลับไปเช็คก่อนให้เรียบร้อยนะครับ ผมแล้วก็ตู้กลางนะครับ ผมตู้กลางตัวนี้นะครับ เป็นตู้กลางบริษัทเด้อนี่นี่ครับ ครับเป็นตู้กลางบริษัทนะครับ เป็นตู้ อ่าเมืองนอกนะครับ เป็นตู้เมืองนอกเลยนะครับ ผมตัวนี้เป็นสินค้านำเข้ามานะครับ ผมนี่ครับ อ่าปากแต่นะครับนี่ครับ อ่าปากแต่สวยๆนะครับ ผมดอกเป็นดอกสองร้อยเอสนะครับ ดอกสองร้อยเอส มีเข้ามาทั้งหมดสี่ใบนะครับ ผมแต่ตัวนี้ ไม่มีชุดแขวนมาให้นะครับ ไม่มีบาแขวนข้างบนนะครับ ตัวนี้หาสลักใส่ก็ใช้ได้เลยนะครับ ผม อ่าส่วนรายละเอียดภายในนะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่ารื้อให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาก็จะแจ้งในคลิปถัดไปนะครับ ผม นี่ครับผมแล้วก็ตู้มอนิเตอร์นะครับ ตู้มอนิเตอร์มีมาสองใบเด้อครับนี่ นะครับผมเป็นไม้อัด อ่าเป็นไม้เอ็มเปลือยนะครับเอ็มเปลือยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มนะครับ เป็นตะแกรงปั๊มเป็นงานโรงงานนะครับ เป็นตู้ตลาดนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นตู้ตลาดนะครับสำหรับตัวนี้นี่ครับ อ่ะนะครับ สีสวยๆนะครับ มีมาสองใบนะครับ ผม อ่ะ ส่วนราคาเดี๋ยวเป็นคลิปถัดไปเด้อพี่น้องนี่ครับ ครับผมอ่ะเดี๋ยวสินค้าตัวอื่นเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึงนะครับ ครับสินค้าตัวอื่นก็จะมีคอร์สนะครับคอร์สสามทางนะครับ คอร์สสามทางเห็นไหมเนาะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเด้อ อ่านี่ครับผมก็จะเป็นคอร์สสามทางนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับอ่านี่ครับเป็นคอร์สสามทางนะครับ ยี่ห้อ Modify นะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ เป็นกันหอนด้วยครับนี่นี่ครับเป็นตัวกันไมค์หอนนะครับ ผม เอ่อหรือ feedback นะครับ ผมตัวนี้ สองจุดสอง นะครับใจไมค์ได้สองตัวนะครับ ผม ดี เอส พี Professional นะครับตัวนี้ อ่ะส่วนราคาเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อนนะครับพี่น้องอ่ะอย่าเพิ่งถามราคากันเด้อเดี๋ยวผมเช็คเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมาแจ้งทุกท่านนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ผมนะครับอ่ะสินค้านะครับวันนี้นะครับ ผมก็อ่ะมีมาประมาณนี้ครับพี่น้องครับผมเดี๋ยว ครับผมคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะมา อ่ะแจ้งรายละเอียดราคานะครับ ผม อ่ะครับผม ครับผมท่านไหนเข้ามารับชมก็ครับผมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ผมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมหรือท่านไหนต้องการขายสินค้านะครับ อ่าเครื่องเสียงนะครับ ผม ไม่ว่าท่านอยู่พื้นที่ไหนนะครับ ขอเป็นสามจังหวัดนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับ ผมอ่าขอแค่ราคาไปต่อได้นะครับ ผมยินดีรับซื้อถึงที่นะครับ ผมยินดีรับซื้อถึงที่นะครับ ผมถ้าเป็นแยกชิ้นนะครับ ผมรบกวนนะครับ เอามาขายที่ร้านเด้อพี่น้องครับ ผมถ้าเป็นยกชุดแบบนี้นะครับ ผม ยินดีนะครับ เดินทางไปรับเองถึงที่นะครับ ผมราคาไปกันได้ทั้งสองฝ่ายนะครับ ผม ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ผมกับรามสูร chanal นะครับ ผมรับซื้อขายเครื่องเสียงแลกเปลี่ยนนะครับ ผมสำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับ